สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนนะสบายดียาม เที่ยงเที่ยงพี่น้องเลย เราก็มาแต่เกะเกาอกเนาะ แดดขนาดเลยบ้านนนหังนี่
เนี่ยไปเป็นห้องเลย
อืม
กินยางอะนะ
ใหญ่ๆเพิ่นเอา นอนอู่คักอะไรเฮ
มาแม่เลย
้
เจ้าค่ะ
เอื้อยเอานมให้กิน
สบายดีป่าลุง
นะฮะ
นอนตั้งแต่ไปจนมาจึงตื่น
ก็มันหูเนาะ
มันอยากนอนอู่อันนี้บ่จักอยู่เฮือนมันนอนหน่อยเดียวนะ นอนอู่อีละนอนอู่เอื้อยมัน
นอนอยู่ไหนมันเอานอนก็ได้
อันนี้มันหลอกเขาแล้วมันมาตีมันเลยนอนหลายเนาะละวัน นอนไม่หนึ่ง หางก็จงยืนคุมยืนกวยอยู่ฮะ
ใส่อูใหญ่นะ
อู่ใหญ่เนี่ยมันพลิกได้เต็มที่ไปจ้ะ
โอ้จังหวะยามฮ้อนมันก็พอดีแหละ
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำร้อนก็พอดีแหละเนาะ
นี่เขาแนะนำยามหนาวมันก็อุ่นพอดี
กินเบิดแล้ว กินเบิดเด้อ
เออว่ะใส่ใส่
บ่เห็นหวานบ่
กำลังเตรียมเนาะป่าลุงเลยเฮ้
โอ้ยเขาสั่งอีกก็หวาน
สิกินเนี้ยก็แม่นี่นะลืมเลย
พันปลา
พันปลาเนาะป่าลุงเลย
โตบักใหญ่
เท่าไหร่
มันไอ้ฮอน
สามสิบห้าพัน
อืม
ร้อยร้อยบาท พันสิบห้าพันสี่ก็ร้อยหนึ่ง
โตบักใหญ่ได้ป่าลุงเลย
อายุเซโนบ่ได้
ใครอยู่เชโน่ได้สะ
บ่ได้
อืม น้ำจิ้มหวาน
ตึ้งตึ้งตึ้งมาเห็นบอกเมื่อใดก่อน
ป่าตก
ไป
เมื่อวันอาทิตย์นั่นเนาะหลดลงในครัวอันนั้น
หัวใส่ออกไปกินนี่นอกอีเปิดนะขออภัยนะ
เบิดหรือบ่ บ่ได้แล้วได้ไรกินนมนะยังบ่ได้อิ่มได้
เดี๋ยวไม่กินอีกลูกมันบ่แล้ว
ชงมาอีก
ให้ติดต่อไปที่นี่ กินแต่นี่
โอ้โอ้มายังลูกเอ้ย
กินแต่นี่ก็กิน
ยายล้างมือ
เข้ามาเข้ามา
ล้างเลยเด้นี่
มาไม่ใหญ่มากิน
ล้างเลยเรา
ใส่แทบคักแน่
อืม
สั่ง ตัดเด็ก
คือไปส่งนมมาให้น้องก่อนลูกอ่ะ
ไม่ใช้อันนี้
ยังตัดเล็บบ่เละ มานี่แม่ ไปสิไปกิน
ตัดก็ได้หึงเลยเลยแม่นี่ก็ไวก็ไว
มานั่งมานั่งมานั่ง
ที่อยู่บ่ลูก
มานั่ง
เป็น
พูดนะพูด
นี่ มันบ่มักม้วนม้อนได้แบบนี้มันมักนอนกิ่ง
นอนกินอย่าให้มันนอนเลย
มีแต่อยากแอะ
แอะแอะแอะยังว่ามันบ่อิ่ม
นอนแหลกๆบังลมบ่เอ้ย
มานั่งแม่เจ้าพี่มานั่งพี่ก็ได้ ไม่ใช่
นอนแหลกๆบังลมบ่หัน
ขึ้นมา
ยุ้ยอ่าน หาแบบว่า ตื่นเดี๋ยวนี้หาวเดี๋ยวนี้ฮะแม่ว่าแล้วเป็นหัวเงียงแล้วนอนแต่ทางเดียวลูก
มันสิเงี่ยงสันเด็กๆแนวคนตีนไปเนาะ
เนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นอนแต่ว่าเงียงเลย
มาพี่น้องกินนำกัน พันปลาเนาะยามเพลนนี่นะ
ปันปลาใหญ่
ทำปลากันป่าลุง
ทำบริษัทเขา
แกะเลยปลากันดิ ปลาแม่ไข่
อืม
ฝนตกแล้วเนาะ
อืม
อืม
เอามันใหญ่มาคืนทางนี้กันไม่ใหญ่ผีมาคืนผีนะเถอะ
อืม อืมหัวเลยเนาะ
เอามาขึ้นมานี่อ่ะ
หัวแล้วหัวแล้วคนนี่เอ้ยหัวก็เป็นบะนี่
ไก่เขาเฮือนอีกแล้ว
ไข่เต็มท้องนะฮะลัดดาวัน
ปลาใหม่ๆสดๆเลย
ไข่เต็มท้องหรือขี้เต็มท้อง
ปลาย่างใหม่ๆ
จะว่าป้าขี่เต็มท้องว่าจะป้าไก่เนาะ
หมอเริ่มบ่กินบ่
มาไม่เริ่ม
ไป
กินแล้วว่ะท่าน
หิมะมาเมียงข้าวปุ้นหิมะมากินพันข้าวปุ้นลูก
เริ่มบ่อยากเริ่มเริ่ม เริ่มกินดุบ่อยากเริ่ม
เออกินดูแล้วเนี่ยนี่ไม่ได้ว่าแล้ว
เออ
บ่บ่ได้กินกินแต่มือเอาลงมากินอันนี้แล้วมาเข้าไปชื่อตั้งแต่มืออันนั่นพูน
กินแต่หมี่
มืออ่ะ
ช่วงนี้นี่แม่ใหญ่ถือเลข
เออบ่ว่าแล้ว
อืม
ถือเลขถือว่า ขาดเงินมาหาหมื่นเบิดได้ได้สี่หมื่นค่ะ
มันจะเริ่มคนได้
อืมไปใช่สวรรค์กินรถ
กินมาเถอะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินเมี่ยงนี่
อืม
เร็วอึดแนวกินเลยเนี่ยนี่
ดูนี่ แล้วนี่มันจะซื้อขาแต่ไก่บดชิมหาตูแหละ
อืม
ขาแต่ไก่ก็บดแล้วยังกินเนาะไก่จนบดฮะ
นับไว้อยู่บ่
ฮะ
นับไว้อยู่ที่สิบห้าโตนะ
อ่ะชิมหาตูเลยลูก
บอกให้บ่กินก็ได้กะหล่ำ
ขานะ บ้ามือขาบ้ามือขามือนี่ขามืออื่นมาตอนแรกบ่พอขาอีก
พวกเขาพวกพ่อเขาก็มากินแต่กะหล่ำ
แม่ก็กินนะผักกะหล่ำ
เขามากิน
กินแล้วต่างรสได้ กินผักกะหล่ำนะต่างรส
ถ้าเลยผัวไม่เป็นเนาะ
เราไม่ได้เป็น
พวกคออันนี้ก็บ่
ขอพอก
เราพ่อก็มากิน
กินกับขั้นเดียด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 ขึ้นรสได้
แม่คนมันก็บ่ได้กินละ
อืมไปเฮียนอยู่บ่มื้อนี้
เอาอีกที
เฮียนหยัง
มาไหม
จื้อ
กินโลดแล้ว
จื้อ
อืมหักมาเลย
เท่าเด้อบักหล่าเอ้ย เท่าน้ำใหญ่เด้อ
กินปลาอย่างหักหัก
อีกนะไหม
นั่นคือบอกเหรอ
เอาเลยกินกินเลย
เจโน่ตัวน้อยๆอย่างนั้น สามสิบกว่าพัน
นี่ด้วยค่ะ
สามสิบสามสิบกว่า
อืม
นะจ๊ะ
เพื่อน
สามสิบห้า
เพื่อน
ร้านแม่ตัวปลามันขมหมด
นี่ของแม่คือคนยกมันคมเบิด
นี่ผักกระเม็งอันบอก
โอ้ยไปสักยาไปสักไตถึงมาก
คนหลายบ่ เวลาที่จะเก่ามันบ่
คือเก่าใช่ไหมทำเพิ่น
อืม
นายบ้านป้านะไว้
อืม
ถ้าธรรมดาเนี่ยหึง
พอเขาโจเอาเงิน
คือว่าคือว่า
เขาโจเอาเงิน ที่นั่นเขากิน
อืม เดี๋ยวเสีย อีสัมผัสเป็นหลายไปเขาซักหายซักหายเลย
อันโทรขึ้นมาตั้งแต่อันนั่นเลย โทรขึ้นมาจากเมืองทางเมืองมาจะไปชักไว้ เอาไปยังสองน่ะ ทางเมืองได้มาว่าได้จุได้ยัง ชักถึงสองคนโลก นี่ออกที่นั่นเขาที่นี่ออกที่นี่เขา เลือกนั่งเขาอ่ะ
ครับ ไปบ้านกินข้าวแล้วแต่มาโรงเรียน
นี่แหละเขา
ยังบ่ทันกินบ่
มาหอยมันก็นอก
ในห้องก็นอนอยู่นี่ ตายกับมึงอ่ะ ตายหน่อย
ไม่ให้เจอบ่ให้ท่าผู้เฒ่ายืนเถิงแล้วยังเป็นวินเขา ชักโลกเขาอ่ะ
คนในหมมักอุ้มเนาะ
อืม คนหนักนอน
อุ้มมันหอมมันมัก
มึงนะอุ้มเออเออ
บ่มันจังนอนพู้นจังอยากให้อุ้ม
อืมเออ
เออ
แต่นอนแล้วก็หายหายแล้วก็ลงมากินแล้วก็นอน
โอ้ยจะเป็นปัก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 
ช่วงหนาวๆนะเขาใส่หมวกเพิ่นซอกมือบ่ได้ออก ไปถอดมาหัวน่ะจนหลอกเบิด
โอ้
มันเหาะเนี่ย
ฮอดได้เด็กน้อยได้มันบ่ได้คือผู้ใหญ่ได้
บ่ไอ้ที่มันเหาะ
ไอทีเขา
เฮ้วเฮ้อ
คนไอคิงแหง
หายไป
เฮ้อยังบ่
ผ้าห่มนี่นอนทั้งคืนจับหัวรถหอนบึ่ง
บ่ เฮ้อยัง
นี่นี่เอื้อกันแล้วหากระตุ้มผักแล้วตะกี้เอา
ไอทีเขาแห้ง
บ่
ตีพอห่มตีใส่ตีลงโทง
เฮ้ อยัง ไปกินบ่อยกินพันปลาบ่ตัว
ไม่ว่า ยังตายกระดังเอา
กินพันปลาบ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่
สบายลงมานอนน้ำอยู่บุ
กินพันปลานำพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่
อ้าวยันเจ็บตีนเลยยันไข่ก็
หือ
นอนคนเดียว
กินพันปลานำแม่ใหญ่บ่
แม่ว่าจะได้รางวัลกว่าแม่
เอาบ่ เออเอออืม
อย่าเด้อแม่ว่าแบบนี้
เออ เออ เออ
เจ็บแข้งเจ็บขาเนาะ
ได้กินอยู่บ่ หึ อืม
ขนมทงหนึ่งก็บ่ได้ไปที่ถังวะ
เออ ถุงมือน่ะดำเบิด ตัวขี้หม้อน่ะ บ่
นอนยากปวดแล้วเห็นหมอจ้ะ
อืม อืม
ไม่อยากหาย
ใส่ลูก
อืม
ใส่ลูก
อยากนอนมีแต่
เฮ้เฮ้
ใส่ลูก
คำคำมาแล้วหายหายหายรับแล้วก็แล้ว
ไป
อยากลากเมียมาอะไร
เฮ้
อืม
นอน
เฮ้
ถ้าเปิดกำลังมาแรงมันไม่อยากอยู่
เออเอาใส่ลูกแต้มลูก
หมอลอนคือบอกว่ากิน
จ้ะ
มาที่นั่นแหละ
กินกิน กินบ่หลายได้ดอกกินบัดคำสองคำตาย
ลามาเถากับป้าเราเห็นอย่างเนาะเห็นกระดูกกระดูกกระดูก
บ้าบอก
เนาะ
ยังด่าเป็ดปากเป็ดปาก
เออ อ่ะ
เอาคือเป็นหมอ
มาถอยไว้แค่ละละวัน
แต่
เบิดเท่านั้นนะกินน่ะเนาะ
แม่ตะกี้ตะกี้แหละเลี้ยงลูกคำมาเลยแต้มไปโลก คำมาพอเตือนรถ
เอาที่เราเติมหมอ
เบิดแล้วบ่
ผืนแต้มโลก
แซ่บแล้วปะ โอ้ยยังเต็มหมออยู่
ยามแรงนะ
แต่ว่าไปตักแกงมากินได้ไหม
พ่อมาบอกก็ลูก
ไปเอาถั่วอันเก่าในตู้ค่ะไป ถั่วแกง
แต่เว้นพ่ออันรถผืนแต้มไปโลด
เออ
หาปากมา
เออ เออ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  เออเย็นบ่มันเย็นบ่ เออ
ลูกจะลงมาให้ลิงที่ดินที่ดอนมันยินบ่เขาเป็นถูกเราหลานเจ้า หลานเขาลงไป ไปบ้านเรา ลงกระบลงป้าโตดำ แหลนเขาเห็นเป็นเสียงเขา
เขาเหลือมือพอ
ตัวละที่ดินก็มาหาย
เนื้อกุไม่ถึงให้
โอ้
เจ้า อืมลง
อ่านเลย
เอามีจักมันยังไม่อยาก
อืม
เออหมอเหลิมนี่เฮากินนะก็บ่กิน บ่อยาก
กระปุกไปอยู่เนาะ
ไปขายมัสลีเนาะ
ได้ขายแล้วบ่
อ่า
ยังออกไป
มันครับเพิ่น
ไปเขาเขื่อนสีละชายแล้วยังมีคนไม่ชื่อใครสิปิดจ้ะ
อืมมันหักแก่แล้วบ่
ยัง นัวลูกไปลูกมันหมดอยากไปทำอยู่เฮือนนั่นเบิดมือสี่พันห้าพันเดี๋ยวมาคุ้มมาแต่เงินมาข่อยนี่
พี่ของกินมาเสริมอีกเลย แกงเป็ดได้ไหมใหญ่เอ้ย แกงเป็ดได้หันได้
ไปพุ่นข้าวแกงหมูเนาะขอไข่ข้าวขัวหมู แกงไก่
โอเคพี่น้องเอ้ยทำลาพระจากเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าไปกินข้าวบัดนี้เนาะ
มันสิฮอดอัน
ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ
ยามเห็ด มะนาว
กินสองสามคำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ก่อนใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี
เฮ้ย มาคำว่านี่นะ